สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ ฟาน่านะครับ เจ็ดกิโลนะครับ อาการนะครับ อาการ อ่า ไม่ซักไม่ปั่นแห้งนะครับ ปล่อยน้ำเข้าได้ ปล่อยน้ำออกได้นะครับ น้ำทิ้งได้นะครับ อ่า เครื่อง ไม่ช่างผ้าไม่อะไรเลยนะครับ ตัวนี้เปิด ติดอะไรทุกอย่างนะครับ เลือกโปรแกรมได้ นะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ อ่า คล้ายๆกับบอร์ดเสียหรือว่ามอเตอร์เสียนะครับ อ่า ตัวนี้ผมทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็มาดู อ่า จุดเสียของเขานะครับ จุดเสียเนี่ย ตัวนี้ผมถอดแล้วเนาะ ลูกค้าบอกว่าผ่านมาหลายร้านนะครับ แต่ว่าเขาแก้ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่า บอร์ดมีปัญหานะครับ บอร์ดมีปัญหา ตัวนี้ผมก็เลยถอดดูบอร์ดนะครับ เพื่อ เขาทำอะไรบอร์ดมานะครับ แต่ตัวบอร์ดก็ปกติดีอยู่ครับ ช่างไม่ได้ทำอะไรมา แค่แกะดูเฉยๆ นะครับ ก็ ผมทำการรื้อฝาหลังนะครับ แล้วก็ถอดตัว ที่มีปัญหาออกมานะครับ ตัวนี้ผมชี้จุดเลยนะครับ ไม่ไม่ได้พากัน ไม่ได้พาทำ พาตรวจซ่อมนะครับว่า ถอดยังไงนะครับ หรือว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ตัวที่มีปัญหาก็คือตัว อะไรนะ แปรงถ่าน นะครับ แปรงถ่าน แปรงถ่านตัวมอเตอร์นะครับ ก็แปรงถ่านมันหมดเนาะสองข้างเลยนะครับ จริงจริงๆมีอีกข้างหนึ่งมันพอใช้ได้อยู่ ตอนนี้ผมได้อะไหล่ตัวใหม่มาแล้วนะครับ จุดแปรงถ่านเอา ทำลายไปเนี่ยนะ แค่นี้นะครับ สุดแล้วเนี่ยออกมาสุดแล้วนะครับ ได้แค่นี้ อีกข้างหนึ่งก็จะยาวยาวหน่อยนะครับ จริงๆอีกข้างหนึ่งยังพอใช้ได้อยู่นะ อีกข้างหนึ่งคือหมด นะครับ อาการตัวนี้นะครับให้ อืม ให้เราลอง ลองหมุน เนี่ยหมุนมอเตอร์ดูนะครับ ในขณะที่ลองปั่นแห้งหรือว่าลองอะไรก็ได้นะครับ ขณะที่กดโปรแกรมกดเริ่มปุ๊บเราก็มาลองหมุนมอเตอร์ดูนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆปุ๊บ ช่วงที่รีเลย์มันต่อ การทำงานนะครับ ตัวมอเตอร์มันจะมีจังหวะกระตุกในช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวแปรงถ่านมัน ยังพอมีจังหวะที่ว่ากระแทก ตัว ทุ่น มอเตอร์ได้อยู่นะครับ อ่าตัวตัวเนี้ยถ้าเราทำการวัดไฟหรือว่าเช็คที่บอร์ดนะครับรีเลย์จะมีการต่อ อาการทำงาน แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับถ้ามอเตอร์มันไม่หมุนรีเลย์ก็จะทำไม่ทำงานต่อนะครับ แต่ว่าถ้ารีเลย์หมุนก็จะทำงานสลับไปมานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งสองตัว แล้วก็ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เวลา แปรงถ่านหมดนะครับก็ต้อง ทำความสะอาดนะครับเอากระดาษทราย มาขัดหน้าสัมผัสให้มัน มันเรียบนะครับแล้วก็ เป่าฝุ่นออกนะครับ ใช้ตัวสกอตไบรท์ ขัดเพิ่มนะครับให้มันเนียน เพราะว่าขณะที่ตัวแปรงถ่านมันเหลือน้อย มันจะหมุนแล้วมันจะเกิดรอยขูด ตอนนี้ขัดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ
มาแตรให้แต่ละเรื่องเล่าหรอก เนี่ยพัดลมนู้ แตรเนี่ยพัดลมนู้เหรอ
พัดลมไง โอเคก็ขัดก็ไม่มีอะไร ก็ขัดไปเรื่อยๆนะ
อันนี้เครื่องอะไรเครื่องแอร์บ่
ซักผ้าไง
เครื่องซักผ้าในตู้ซักผ้านู่นบ่
อยู่ในนั้นเหรอ ช่วยเลย
อ่าเนี่ยเงียบไปมุ
เจ็ดมือ
ถ้าเงียบ
ฝาหน้าฝาหน้า
ถ้าแต่เงียบไปเลย ไม่ต้องเครื่องเนี่ยบำโบนะถ้าแต่เอ
ก็เอาให้มัน เรียบนะครับให้มันเรียบไปเลยนะครับ ให้เรียบที่สุดอะ เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่เรียบนะ ก็คล้ายๆกับตัว ตัวมอเตอร์ที่มันมีแปรงถ่านชนิดอื่นๆนะครับถ้า จริงๆมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เลยอะครับแต่ว่าถ้าให้โอเคหน่อยขัดให้มันหน่อยนะครับ แล้วก็เป่าเขม่าเป่าฝุ่น อืม อืม แล้วหมุนมันจะได้เรียบนะ จะได้แล้วหมุนมันจะได้เงียบ เราก็เป่า นี่เขม่า มาโดนตัวเองอีก หลุดจนได้ โอเค ประกอบแปรงถ่านนะ โอ้ย โอ้แดดมาแล้ว โอ้ยาก แล้วก็อย่าลืมหักตัว ตัวที่มันยันไอ้นี่ไว้นะ ยันแปรงถาดไว้อะ อืมเสียงนะ โอ๊ย ฝั่งไหนวะ แดดมาแล้วนะ ใส่มอเตอร์หนักซะด้วย น็อตสี่ตัวนะครับใส่เหมือนตอนถอด ใส่กลับไปที่เดิมเนาะ ก็ตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ลืมเสียบสาย สายไฟแปลงถ่านนะครับ เสียบก่อนใส่นะครับง่าย ใส่แล้วอ่าตรงตรงกลมเสียบ ยากหน่อย ก็สายพาน ลองเลยนะ ยังไม่ต้องประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวลองเครื่องนะครับ ก็ ปั่น ปั่นแห้งนะ สปินโอเค สตาร์ทประตูล็อก เดนเสียงเดนปล่อยน้ำทิ้งนะครับ จุดเสียงรีเลย์ต่อนะ ก็เริ่มหมุนแล้วนะครับ อ่ะเสีย ถ้า ถ้ารีเลย์เนี่ยมันมันต่อในจังหวะแรกแล้วมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ตัวรีเลย์จังหวะสองมันจะเลิกต่อเลยนะครับมันจะไม่ต่อ อ่ะจะไม่ต่อสลับข้างนะรีเลย์ตัวตัวเนี้ยตัวบนบอร์ดละ อ่ะเดี๋ยว ถ้าว่างๆมีเครื่องมาเดี๋ยวผมจะอ่ะอธิบายตัว วงจรสลับมอเตอร์ให้ฟังนะครับ อ่ะ ถ้าในขั้นตอนแรกรีเลย์ต่อแล้วมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ รีเลย์จังหวะสองมันจะไม่ต่อนะครับเครื่องก็จะหยุดทำงานไปเลยนะครับ ยกเว้นที่ผมบอกว่าเอามือลองเอามือหมุนๆดูอ่ะ ให้มันจังหวะแรกต่อได้ก่อน จี๊ดเลยนะ นี่นะ ก็ไม่ชัวร์นะตัวถ้าเป็นตัวเครื่อง เก่าๆนะครับเวลาหมุนมันจะมีการ จะมีเสียงดังอะเสียงดังแถว มอเตอร์นี่แหละ ก็ส่วนหนึ่งเกิดจากตัว ถ่าน ถ่านคาร์บอนถ่านถ่านตัวเนี้ยไอ้ถ่านแปรงถ่านของตัวตัวมอเตอร์เนี่ยมัน มันห่างจากหน้าสัมผัสบางทีหรือว่าร่อง ของทุ่นอ่ะมันมันไม่เรียบนะครับมันก็จะเกิดการปะทุ ในประกายไฟนะครับมันก็จะทำให้ได้ยินเสียง อ่าตรงตอนการหมุนด้วยเนาะแต่ว่าที่ผมขัดให้มันเรียบอ่ะก็เพื่อป้องกันส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นโหมดปั่นหมาดนะครับ อ่านะเครื่องหมุนแล้วถอยก่อนดูสายพาน เพื่อสายพานหลุดกระเด็นใส่หน้านะ <laughs> ไม่ชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ จี๊ดเลย ถือว่าตัวลูกปืนถังนี่ยัง แจ่มอยู่เลยนะ ไม่ เรียกว่าอะไรไม่ดังนะครับหรือว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่รู้นะเพราะมีรอยถอดอันนี้แล้วรอยถอดถังแล้วนะครับ หมุนนิ่งมากครับไม่มีผ้า <laughs> ไม่มีการสะบัดเลยนะ จบยัง ยาว ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะครับ ก็ถ่ายให้ชมพอประมาณเนาะอ่ากับอาการตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ นะครับ อาการที่แสดงอาการที่โชว์ก็คือ อ่า น้ำเข้าปกติเดินน้ำปกตินะครับแต่มอเตอร์ไม่มีการหมุน ได้ยินเสียงรีเลย์ต่อให้มอเตอร์หมุนในจังหวะแรกนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไม่หมุนนะครับ อ่านะครับ ต่อแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ตามคลิป เบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ